เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมา และเตรียมเข้าสู่พันธกิจของพระองค์ พระเจ้าได้ทรงส่งยอห์นผู้ทำพิธีล้างเตรียมจิตใจของประชาชนให้ต้อนรับพระองค์ มีการประกาศให้ทุกคนไปในที่เปลี่ยว ไปที่แม่น้ำจอร์แดน ทำพิธีล้างพร้อมกับสารภาพความผิดต่างๆที่ทำเพื่อเปิดใจและเตรียมใจต้อนรับการเสด็จมาของพระคริสต์เจ้า ยอห์นได้ทำบทบาทของท่านได้ดีที่สุดมีคนแห่กันมาจากเมืองเพื่อรับพิธีล้างและทำจิตใจให้พร้อมสำหรับการต้อนรับพระองค์ พระเยซูเจ้าได้ทรงยืนยันว่ายอห์นเป็นประกาศกผู้ยิ่งใหญ่ เพราะว่าเป็นบุคคลที่พระเจ้าทรงส่งมาเพื่อทำพันธกิจที่ยิ่งใหญ่นี้ ตลอดช่วงเวลา 400 ปีที่ชาวยิวไม่มีประกาศก และทันทีที่ได้ยินเสียงของยอห์นประกาศในถิ่นทุรกันดาร ให้เตรียมจิตใจต้อนรับ พระคริสต์เจ้านั้น ทุกคนดีใจและคิดว่า ประกาศกมาครั้งนี้เพื่อมาประกาศข่าวดีของการเสด็จมาของพระคริสต์เจ้า ยอห์นได้ทำบทบาทที่ดีที่สุด และนี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงชื่นชม ในพระวรสารของนบุญมัทธิวบทที่ 11 ข้อ 11 ถึงข้อ 15 เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชนว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ในหมู่ผู้ที่เกิดจากหญิง ไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่ายอห์นผู้ที่ทำพิธีล้าง ถึงกระนั้น ผู้ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ก็ยังยิ่งใหญ่กว่ายอห์น ตั้งแต่สมัยของยอห์นผู้ทำพิธีล้างจนถึงวันนี้ อาณาจักรสวรรค์ต้องการความอดทนและความพยายาม ผู้ที่ใช้ความอดทนและความพยายามเท่านั้น จึงจะสามารถเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ สิ่งที่พระเยซูเจ้าทรง ยืนยันนั้นมีด้วยกันสองประเด็น ประเด็นแรกก็คือชมนักบุญยอห์นผู้ทำพิธีล้าง พระองค์ทรงยืนยันว่าในบรรดา บุคคลที่เกิดจากสตรีนั้นไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่ายอห์นผู้ทำพิธีล้าง เพราะว่านอกจากที่จะได้รับ การเลือกสรรจากพระเจ้าให้เป็นประกาศกแล้ว ยังได้รับการเลือกสรรจากพระเจ้าให้ทำพันธกิจของการเตรียมต้อนรับ พระผู้ไถ่ที่กำลังเสด็จมา และท่านเองเป็นผู้ที่แนะนำเวลาที่เห็นพระเยซูเจ้าเสด็จมารับพิธีล้างนั้น ท่านชี้ให้ทุกคนได้รับรู้ว่านั่นคือชุมพาบาลของพระเจ้า ผู้เสด็จมาเพื่อลบล้างบาปของโลกใบนี้ ท่านจึงเป็นคนแนะนำพระเยซูเจ้าให้แก่ทุกคนเพราะฉะนั้น ท่านจึงเป็นนอกจากเป็นประกาศกแล้วยังเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ พระเยซูเจ้าจึงทรงยืนยันว่าในบรรดาบุคคลที่เป็นประกาศกหรือ ผู้ชายทุกคนที่เกิดจากสตรีนั้นยอห์นเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในประเด็นที่สองนั้นพระองค์ทรงบอกว่า กระนั้นก็ดีผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ก็ยังยิ่งใหญ่กว่ายอห์น ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเดี๋ยวจะ ยกย่องยอห์นแล้วเดี๋ยวก็ทำให้ยอห์นดูเหมือนตกต่ำ เมื่อเทียบกับคนที่เข้าอยู่ในอาณาจักร เบื้องหลังนั้นพระองค์ทรงต้องการจะบอกความจริงว่าท่านยอห์น ท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นประกาศกและผู้ชี้นำชี้แนะให้ทุกคนได้รู้จักพระผู้ไถ่ที่เสด็จมา แต่กระนั้นก็ดีท่านไม่ได้เข้าไปอยู่ในอาณาจักรสวรรค์ ที่พระเยซูเจ้าทรงนำมาให้ ท่านจบชีวิตของท่านไปก่อนแล้วไม่ได้รับผลจากการไถ่กู้ ของพระเยซูเจ้า เหมือนกับตอนที่เราแต่ละคนได้รับการไถ่กู้ เวลาที่โมเสสนำประชากรของพระเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์นั้น กำลังมุ่งสู่ดินแดนพระสัญญาแต่ปรากฏว่าพอถึง จะเข้าสู่ดินแดนพระสัญญาโมเสสไม่ได้เข้าไปด้วย เหมือนกับยอห์นเองก็ได้แนะนำให้ทุกคนได้รู้ว่าพระคริสต์เจ้าเป็นใคร แต่ท่านไม่ได้เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า ท่านไม่ได้รับคำสอนจากพระเยซูเจ้าและเปลี่ยนชีวิตของท่านให้เป็น ชีวิตของข่าวดี ฉะนั้นพระองค์จึงทรงบอกว่าคนที่เข้าอาณาจักรของพระองค์ แม้จะต่ำต้อยแต่เปิดใจรับอาณาจักรของพระองค์นั้นก็ถือเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กว่ายอห์นเป็นคนที่มีบุญกว่ายอห์นเพราะว่าได้รับผลการเสด็จมาของพระองค์แบบเต็มๆในขณะที่ยอห์นได้รับผลการเสด็จมาของพระองค์แน่นอนแต่ว่าบุคคลที่ เข้าไปถึงอาณาจักรของพระองค์หลังจากที่พระองค์มาประกาศ ข่าวดีให้แก่ทุกคนได้รับรู้แล้วนั่นก็คือบุคคลที่ถือว่ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่กว่ายอห์นซะอีกในแง่ของการที่อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า เวลาเดียวกันพระองค์ทรงต้องการจะบอกว่า เพื่อจะอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้านี้ต้องออกแรง อาณาจักรของพระเจ้าเป็นอาณาจักรของความรัก เมื่อมีความรักขับเคลื่อนนั้นต้องออกแรงมีความภาคเพียรมีความอดทน เพราะการจะรักใครไม่ใช่ว่าจะง่ายเสมอไป คนที่น่ารักก็รักได้ง่าย แต่คนที่ไม่น่ารักต่างหากที่รักยาก พระองค์ทรงบอกว่าจะต้องรักทุกคน แม้กระทั่งคนที่เป็นศัตรูด้วย นี่คือสิ่งท้าทายศิษย์ของพระองค์ทุกคนว่าถ้าต้องการจะเข้าไปในอาณาจักรของพระองค์และมีบุญอย่างที่พระองค์ทรงบอกนั้น ก็จะต้องมีความภาคเพียรความอดทน ยอมให้ความรักเป็นใหญ่ หลายๆ ครั้งก็ต้องกลืนความเจ็บปวดเพื่อจะได้ให้ความรักนั้นปรากฏออกมา ทั้งหมดเหล่านี้เป็นการชี้บอกให้เห็นว่าการดำเนินชีวิตในความรักและในอาณาจักรของพระองค์นั้น ต้องมีการออกแรงอย่างต่อเนื่อง แต่เราไม่ต้องออกแรงคนเดียว เพราะว่าในขณะที่เรากำลังออกแรงและพยายามปฏิบัติความรักนั้น พระเจ้าซึ่งเป็นองค์ความรักก็จะอยู่กับเรา และเติมเต็มชีวิตของเราเพิ่มพลังให้แก่เราอย่างต่อเนื่อง เราจะได้อยู่ในอาณาจักรของพระองค์ตลอดไปเช่นกัน